KCC on Air EP แรกนะคะ เย้ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ KCC on Air EP แรกนะคะ ส้มนะคะ วันนี้ส้มจะพาทุกคนไปรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับเกาหลี อี พี แรกของเราวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปทำความรู้จักกับนักธุรกิจหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงชาวเกาหลีนะคะ ที่เข้ามาทำธุรกิจด้านอาหารในประเทศไทยของเรานะคะ เขาจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเรามาพบกับเขาเลยดีกว่าค่ะ เย้ สวัสดีค่ะ 안녕하십니까
안녕하세요 สวัสดีครับ ผมชื่อควันนะครับ ก็อยู่เมืองไทยมาประมาณรวมแล้วทั้งหมดประมาณ หก ปีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทำงานที่บริษัทอยู่และชอบทำอาหารเกาหลี ซึ่งทำงานเป็นเชฟอยู่ด้วยนะครับ
อืม เราก็รู้จักเชฟกันแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ เนื่องจากทุกคนเนี่ยอยู่ในช่วงกักตัว ก็มีเวลาทำอาหารมากขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ แล้ววันนี้เชฟของเราได้เตรียมเมนูที่ทุกคนสามารถทำตามได้ง่าย ๆนะคะ ให้ทุกคนได้ลองมาทำตามกันดูนะคะ เมนูของเรานั้นคืออะไรคะเชฟ
비빔면ครับ 비빔면ก็비빔คืออะไรครับ
บีบิมนะคะคือการคลุกนะคะ เหมือนกับกับการทำยำนะคะ
면ก็คือเส้นใช่ไหมครับ คือ비빔면ก็คือทุกคนอาจจะยังไม่รู้จักว่า비빔면คืออะไร แต่อ๋อส้มชี불닭볶음면 드셔보셨어요?
네
먹어, 먹어봤어요? มันเผ็ดใช่ไหมครับ
ใช่ 불닭볶음면นะคะ จะเป็นมาม่าเกาหลีซองสีดำๆนะคะ ที่รสชาติเผ็ดมากๆนะคะ
ใช่ครับ แต่ว่าคือบิบิมเมียนอันนี้มันไม่ค่อยเผ็ดเหมือน불닭볶음면แล้วก็มันมันแห้งเหมือนกัน แต่ว่าต้องกินเย็นอย่างเดียวนะครับ
อ๋อเป็นแบบเย็นนะคะ
ใช่ครับ ก็เลยวันนี้เราต้องการน้ำเย็นกับน้ำแข็งด้วยนะครับ
น้ำเย็นกับน้ำแข็งนะคะ ที่เราจะต้องเตรียมวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าไหมคะ
ได้ครับ 음, 시작해 볼까요?
네
네. 네, 그러면 비빔면 같이 만들어 봅시다.
네 เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ
네.
ขั้นตอนแรกต้องทำยังไงบ้างคะ
ต้องต้มน้ำเปล่าก่อนนะครับ
อืม
ก็
เดี๋ยวเราจะต้องเริ่มจากการต้มน้ำเปล่าก่อนนะคะ
เรารอประมาณสองนาทีนะครับ
อืมใช้เวลารอให้น้ำเดือดนะคะ ประมาณ สอง นาทีนะคะ ใส่น้ำประมาณ หกร้อยมิลลิลิตรนะคะ
네, 그러면 비빔면 만들어 볼까요?
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ขั้นตอนแรกต้องทำยังไงบ้างคะเชฟ
อย่างแรกเราใส่เส้นก่อนนะครับ
ใส่เส้นลงไปเลยนะคะ ในน้ำเดือดเนาะ
ต้มเสร็จแล้วก็คือเส้นจะเข้าไปในน้ำเย็นนะครับ 그리고
หลังจากนั้นก็นำเส้นนะคะมาไว้ในน้ำเย็นแบบนี้นะคะ
แล้วก็รอประมาณหนึ่งนาทีนะครับ 데코레이션 할 거예요.
เดี๋ยวเราจะทำการตกแต่งกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำเส้นนะคะมาใส่ในจานแบบนี้เลย
อืมสุดท้ายก็เราใส่ซอสนะครับ
ซอสนี้มันเผ็ดไหมคะเชฟ
เออไม่ค่อยเผ็ดนะครับอืม
อืมไม่ค่อยเผ็ดนะคะ คนที่ไม่ทานเผ็ดสามารถใส่ลงไปแบบนี้ได้เลยเนาะ
ใช่ครับแล้วก็ใส่น้ำมันงานะครับ
อันนี้ก็ไม่ต้องใส่หมดเนาะ ใส่ลงไปแค่นิดเดียว หรือถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่
แล้วก็งาเสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วเย้
다 됐습니다.
เย้ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาของอาหารของเราบิบิมยอนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
비비고
คลุกแบบนี้เลยนะคะ ทั้งผักทั้งเส้นเลย นี่หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
야채도 같이.
อ่า
<laughs>
เชฟแนะนำให้ทานร่วมกับผักด้วย แล้วก็ไข่ต้มด้วยเนาะอนุญาตถอดแมสนะคะอืม
음, <laughs> 맛있어요?
อร่อยอร่อยมากเลย ก็เราทำของคาวไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาต่อด้วยการทำของหวานกันเลยดีกว่าค่ะ
네.
บอกเลยว่าเมนูเนี้ยเหมาะกับช่วงสปริงนะคะ หรือว่าช่วงฤดูใบไม้ผลิของเกาหลีมากเลย เมนูนั้นคืออะไรคะเชฟ
화전 ครับ 화ก็คือดอกไม้ แล้วก็จอนก็คือขนมแพนเค้กนะครับ
อืม ก็คือขนมแพนเค้กดอกไม้นั่นเองนะคะ
จะทำแป้งก่อนนะครับอย่างแรกนะครับใส่แป้งข้าวเหนียวก่อนใส่เกลือกับน้ำตาลน้ำร้อนนะครับ
ค่อยๆตักลงไปแบบนี้นะคะ ทุกคนอย่าเทลงไปเลยนะ
ก็มิกจนถึงเป็นก้อนคือเสร็จแล้วก็เราจะทาน้ำมันไม่งั้นก็คือแป้งจะติดบนเขียงแล้วแบบอืมแบบไม่ค่อยสวยเลยคือตอนแรกหมุนให้มันกลมๆแล้วก็ใช้แรงมือกดให้มันบางๆนะครับแล้วก็เอาเอาไว้บนเขียง ใส่น้ำมันก่อนนะครับ
อืมใส่น้ำมันลงไปในกระทะเลยนะคะ ไฟเบาที่สุดนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ
ประมาณ <coughs> หนึ่งถึงสองนาทีนะครับ
ถ้ามันเริ่มเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ก็แปลว่าเริ่มสุกแล้ว เราก็จะพลิกด้านมันขึ้นมานะคะ
กลับด้านเสร็จแล้วก็เราจะเอาดอกไม้ข้างบน
นี่ใส่ลงไปแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาของฮวาจอนของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาสวยงามมากเลย วิธีการทานนี่คือทานยังไงบ้างคะเชฟ
ก็ปกติกินกับน้ำผึ้ง ถ้าคนที่ไม่ชอบกินน้ำผึ้งก็จิ้มอย่างอื่นกินก็ได้นะครับ
อืม
어때요?
อร่อยมากเลยค่ะ คือรสชาติมันจะหอมตัวแป้งแล้วก็หอมน้ำผึ้งด้วยนะคะ แล้วก็หวานนะคะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเมนูในวันนี้ทั้งสองเมนูของเรานะคะ ทั้งฮวาจอนและก็บิบิมยอนนะคะ แต่สำหรับผู้ชมนะคะ รายการ KCC ON AIR ของเราเรายังมีกิจกรรมพิเศษนะคะ ให้ทุกคนได้มาร่วมสนุกกันนะคะ นั่นก็คือแชร์ลิงก์รายการของเราบน Facebook Korean Cultural Center นะคะ ไปใน Facebook ของตัวเอง เปิด Public นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออยากให้ทุกคนนะคะมาร่วมสร้างสรรค์นะคะ เมนูของตัวเองโดยการคิดเมนูนะคะ อย่างสมมุติฮวาจอนอย่างเงี้ยค่ะ สามารถเปลี่ยนจากดอกไม้เกาหลีนะคะ เป็นดอกไม้ไทยนะคะ สร้างสรรค์เมนูของตัวเองขึ้นมาใหม่ แล้วก็ติด แฮชแท็กนะคะ KCC on air underscore cooking นะคะ อัปโหลดลง Facebook ของตัวเองแล้วก็เปิดเป็น Public นะคะ ใครที่ทำอาหารออกมาโดนใจเชฟของเรานะคะ รับไปเลยรางวัลสุดพิเศษจาก Korean Cultural Center นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะขอบคุณเชฟขวัญของเรานะคะ ที่มาสาธิตเมนูง่ายๆ ให้กับผู้ชม เค ซี ของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ